หลีดซะด้วย
ไม่ใช่พวงหรีดค่ะพี่ ดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้
ใช่ค่ะ
อย่าเข้าบ้านกูนะ
เออทำไมเอ่ย
ช่วงนี้พ่อพี่นอนละเมอบ่อย
ทำไมละเมอว่าอะไรคะ
เออ
อย่าเอากูกูไม่ไปกูไม่ไป ไม่รู้พ่อฝันถึงอะไร
อ๋อ
เก็บมันร้องเพลงเกี้ยวกันดีกว่า
ได้ค่ะ
ไฟแนนซ์
หนุ่มเอาน้ำเข้าสาวเอาน้ำออก
เออหนุ่มนาข้าวสาวหน้าเกลือค่ะ
สมานจุกู
เฮ้ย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 
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
เชฟะ คุณชอบไหมข้าไหมข้าผู้ชาย ชอบยิงจองไหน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 นี่เราไปใจบอกหน่อยจังนะ
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ เป็นอะไรวะ
ขันหัวไม่รู้เป็นอะไร
น้องเป็นอะไรเนี่ย
เอาสำลีมาปาดก็ไม่หายข้างยิ่งขันอยู่ข้างในขันหัวที่ไรคนลุก
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น่ารัก เดี๋ยวไฟจอดเดี๋ยวไฟช็อตคนมีเมียอย่าเข้ามาใกล้
ครบอัลบั้มแล้ว
เดี๋ยวไฟช็อตเดี๋ยวไฟช็อต
บ้านของพี่ไฟช็อตไฟดูด
โอ๊ย
ไฟช็อต
ไฟช็อตของกู
หายแล้ว
อะไรของมึงเนี่ย
รีบกลับบ้านหน่อยทิศ
ทำไมอ่ะ
พ่อกูโดนไฟดูดแล้วเมื่อวานนี้
ช็อตไม่จริงนี่หว่าพวกมึงอ่ะ
ช็อตในน้ำเอง
นี่ต้องดูหัวอย่างนี้เนี่ยหัวอย่างนี้โดนไฟช็อตแน่ใช่ไหมจ๊ะ
รู้เรื่อง